บทที่เจ็ดสิบสาม ผู้เปี่ยมสุข อุปมาเหมือนตอนนี้ พวกเธอเพิ่งจะเริ่มตัดสินใจเปลี่ยนมาใช้มือข้างที่ไม่ถนัด เพื่อเอามาใช้ทำงานแทนข้างที่ถนัด ถึงแม้ว่าเธอจะสามารถตัดสินใจเปลี่ยนมาใช้มันได้ทันทีทันใด โดยไม่ต้องรออะไรก็ตาม แต่เนื่องจากมันยังไม่ค่อยถนัด ดังนั้นเวลามีอะไรเร่งด่วนฉับพลันทันใด เธอมักจะเผลอเอามือข้างที่ถนัดนั้นกลับมาใช้ อาจจะเพื่อความรวดเร็ว เพื่อประสิทธิภาพที่ดีกว่า หรือความเคยชินก็ตาม ดังนั้น เรื่องนี้จึงถือว่าเป็นเรื่องปกติที่จะเกิดขึ้น สิ่งที่พวกเธอต้องทำคือหมั่นรักษาความรู้สึกแห่งการเป็นพระเจ้านั้นให้ต่อเนื่อง เมื่อเผลอก็ให้รีบกลับมา ดังนั้น สติและสมาธิที่เธอฝึกฝนกันมาอย่างเอาเป็นเอาตายนั่นแหละ เธอจะต้องเอามาใช้ หลังจากที่ทำทั้งสองข้อข้างต้นนั้นแล้ว ก็จะมีปรากฏการณ์อีกอย่างหนึ่งแสดงออกมา คือเธอจะกลายเป็นผู้ที่แสดงออกถึงการเป็นได้อย่างสมบูรณ์ เพราะเมื่อเธอสามารถจดจ่อต่อการเป็นนั้นได้แล้ว เธอสามารถใช้งานมันได้อย่างเป็นธรรมชาติแล้ว เธอจะกลายเป็นความรักความปรารถนาดี ได้อย่างบริสุทธิ์ใจไปโดยปริยาย เธอจะพูดทุกอย่างด้วยความโอบอ้อมอารี เธอจะทำทุกอย่างด้วยความเห็นอกเห็นใจ เธอจะแสดงออกด้วยความเคารพ และให้เกียรติต่อทุกสิ่งที่อยู่รอบตัว และเธอจะสร้างสรรค์สิ่งดีงามให้ปรากฏออกมา การแสดงออกนี้ไม่จำเป็นต้องมีการพัฒนาตามลำดับ ว่าต้องเป็นมาแล้วนานเท่าไหร่ ชำนาญแล้วหรือยังไม่ชำนาญ เมื่อไหร่ที่เธอรู้สึกถึงการเป็นได้อย่างแท้จริง ปรากฏการณ์นี้จะแสดงออกขึ้นมาทันที และมันก็เป็นเครื่องบ่งชี้ว่า คนคนนั้นเป็นแล้วหรือยังไม่เป็น ถ้าปรากฏการณ์แห่งการเป็นนี้ ยังไม่แสดงออกมาทางกายภาพ ยังไม่มีการแสดงออกซึ่งความรักต่อทุกคนได้อย่างเป็นรูปธรรม ยังไม่มีกิจกรรมที่เป็นสิ่งดีงามใดๆ ไม่มีการแสดงผลลัพธ์ทางปัญญาที่มาจากจิตวิญญาณออกมาเลย แสดงว่าเขาก็ยังไม่เข้าสู่การเป็นที่แท้จริง เมื่อมีการแสดงออกถึงการเป็นปรากฏออกมาแล้ว เกิดเป็นผลลัพธ์ที่มีต่อผู้คน และต่อสังคมอย่างเป็นรูปธรรมแล้ว ผลที่ตามมาประการสุดท้ายคือ เธอจะกลายเป็นผู้สร้างสรรค์สังคมของผู้เปี่ยมสุข เป็นผู้เบิกบาน หรือเป็นผู้พ้นจากทุกข์ ซึ่งเป็นสภาวะสูงสุดของการเกิดมาเป็นมนุษย์ พระพุทธเจ้าอธิบาย แสดงว่าความสุขคือปัจจัยนำไปสู่กระบวนการเป็นนี้ใช่ไหมขอรับ อุปสีวดาบสถามบ้าง ดูก่อนท่านทั้งหลาย ผู้เปี่ยมสุข คือผลลัพธ์ของกระบวนการนี้ต่างหาก โดยผลลัพธ์ที่ปรากฏออกมาเป็นความสุขนั้น สามารถจำแนกเป็นสองด้าน และประกอบด้วยหกลำดับ พระพุทธเจ้าพูด ขอพระองค์โปรดช่วยชี้แจงให้พวกข้าพเจ้าหายข้องใจด้วยเถิดขอรับ อุปสีวดาบสร้องขอ ได้สิ ที่ฉันบอกว่าแบ่งเป็นสองด้านนั้น คือหนึ่ง เป็นความสุขแบบเป็นรูปธรรมหรือทางกาย และสอง เป็นความสุขแบบเป็นนามธรรมหรือทางจิต ในสองด้านนี้ สามารถจำแนกเป็นลำดับได้ถึงหกลำดับ ดังนี้ หนึ่ง ความสุขแบบสบาย หรือเรียกอีกอย่างว่า ปกติสุข ความสุขแบบนี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ระดับพื้นฐาน แต่ถ้ามนุษย์มีระดับความสุขที่ต่ำกว่านี้ เขาจะมีความทุกข์ทันที เช่น คนที่กำลังทำงานหนัก เจ็บไข้ได้ป่วย ร่างกายไม่สมบูรณ์ หรือไม่สมประกอบ ซึ่งคนที่กำลังตกอยู่ในสภาวะเช่นนี้ บางครั้ง ความปรารถนาสูงสุดของเขา ขอเพียงแค่เข้าสู่ความสบาย หรือเป็นปกติเขาก็พอใจแล้ว นี่คือความสุขแบบเป็นรูปธรรมประการแรก แต่ความสุขระดับนี้ ยังมีความหมายทางนามธรรมอีกด้านซ่อนอยู่ด้วย นั่นคือ หากเขาสามารถมีความสุขแบบสบายนี้ได้ ไม่ว่าเขาจะกำลังเผชิญกับความไม่ปกติขนาดไหน หรือบางสภาวะ ที่มีความผ่อนคลายจากทุกสิ่ง ปล่อยวางจากทุกอย่าง มีความปลอดโปร่งโล่งเบา จนทำให้ร่างกายและจิตใจเกิดสภาวะเช่นนั้น บุคคลนั้นก็จะได้พบกับความสุขที่เป็นปัจจัยนำไปสู่การรู้จากจิตวิญญาณขึ้นมา ต่อมา เมื่อมนุษย์ทั่วไปมีความปกติสุขเป็นพื้นฐานมากพอแล้ว มีจนไม่เห็นความสำคัญของมันแล้ว มนุษย์ มักจะแสวงหาความสุขลำดับที่สอง นั่นคือ ความสุขแบบสนุก หรือความสุขที่เกิดจากการได้เสพ ได้เพลิดเพลิน เป็นความสุขที่เกินจากความปกติ เกิดจากการบำรุงทุกประสาทสัมผัส ไม่ว่าจะเป็นทางหู ตา จมูก ลิ้น และทางกายสัมผัส เป็นความสุขที่เสริมเติมแต่งให้ล้ำเลิศหรูหรา ขณะนี้ ผู้คนส่วนใหญ่บนโลก ต่างกำลังแสวงหาและยื้อแย่งความสุขลำดับนี้กันอยู่ ทั้งๆที่มันเป็นแค่ความสุขลำดับต้นๆเท่านั้นเอง ความสุขแบบสนุกนี้ถึงแม้จะค่อนไปทางรูปธรรมมากกว่า แต่มันยังมีความหมายในทางนามธรรมด้วย นั่นคือ หากเขาสามารถมีความสุขกับการงานที่ทำจากสิ่งที่เขาสร้างสรรค์ โดยเฉพาะสิ่งที่สร้างสรรค์นั้น สร้างประโยชน์สุขให้กับผู้คน ไม่ว่าสิ่งนั้นจะคืออะไร หากทำโดยไม่เอาเงื่อนไขจากอดีต หรืออนาคตมากำหนด ทำโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ทำโดยไม่คาดหวัง การที่เขาสามารถมีความสุขกับสภาวะจิตเช่นนี้ ถึงแม้ว่าความสุขประเภทนี้จะเป็นไปเพื่อความสนุก แต่จะเป็นความสนุกที่มีคุณค่าต่อจิตวิญญาณ บุคคลนั้นก็จะได้พบกับความสุขที่เป็นปัจจัยนำไปสู่การรู้จากจิตวิญญาณ ลำดับที่สาม เป็นความสุขแบบสันติ หรือที่เรียกว่าสันติสุข ความสุขระดับนี้ หากดูผิวเผิน จะคล้ายกับความสุขแบบสบาย หรือความปกติสุข แต่มันต่างกันตรงความปกติสุข จะเกิดขึ้นหลังจากที่เผชิญกับความทุกข์ยากมาแล้ว แต่สันติสุขจะเกิดขึ้นหลังจากที่เผชิญกับความสุขประเภทที่สอง หรือความสนุก หรือการเสพสุขมากพอแล้ว มากจนรู้สึกถึงความวุ่นวายยุ่งยาก กระทั่งรู้สึกเป็นทุกข์ ทุกข์จากการแสวงหา ทุกข์จากการไขว่คว้า เป็นต้น ซึ่งความสุขประเภทนี้ยังต้องอาศัยปัจจัยภายนอกอยู่ นั่นคือ เนื่องจากมีการเสพสุขมาก มีการปฏิสัมพันธ์มาก ระหว่างนั้นอาจจะเกิดปัญหามาก จึงเริ่มแสวงหาทางออก ซึ่งทางออกที่พอจะมองเห็นได้ก็คือ การหยุดที่จะแสวงหา หรือลดความสุขที่เป็นแบบสนุกนั้นลง และนี่คือความหมายของคำว่า สันติสุข ผลพวงของผู้ที่สามารถมีความสุขลำดับที่สาม หรือค้นพบความสันติสุขได้แล้วคือ เขาจะเริ่มเข้าใจโลก เข้าใจมิติความสัมพันธ์ และเห็นความเชื่อมโยงของสิ่งต่างๆ ทำให้เขารู้ว่า แท้ที่จริงมันไม่ได้มีสาระอะไรให้ยึดถือเลย มันเป็นเพียงการปรุงแต่งไปเองของจิต ที่ประกอบขึ้นจากความทรงจำในอดีต และความคาดหวังที่มาจากอนาคตเท่านั้น เมื่อเขามีความสุขในลำดับสันติสุขได้แล้ว นับจากนี้ เขาจะเข้าสู่ความสุขที่เป็นนามธรรมได้ง่ายขึ้น ซึ่งเป็นปัจจัยนำไปสู่การรู้จากจิตวิญญาณง่ายขึ้น และเมื่อเขาเข้าสู่ความสุขในลำดับที่สามได้อย่างเป็นธรรมชาติแล้ว เขาจะค้นพบความสุขแบบที่สี่ นั่นคือความสุขแบบสละ หรือความสุขที่เกิดจากการให้ การแบ่งปัน ความสุขที่เกิดจากความรักความปรารถนาดีอย่างจริงใจ เธออาจจะเรียกความสุขแบบนี้ว่า ปิติสุขก็ได้ เพราะเขาได้รู้แล้วว่า ทุกอย่างไม่มีสาระ ไม่มีแก่นสาร ทุกสิ่งล้วนเป็นการสมมุติขึ้นมาทั้งสิ้น ซึ่งหลักการสอนให้คนสละนี้ ถูกนำไปใช้เป็นแนวทางสำหรับคนทั่วไปด้วย แต่ถ้าขั้นตอนไม่ได้เกิดจากความเข้าใจอย่างลึกซึ้งของกระบวนการแห่งสันติสุข อาจจะทำให้เกิดความสับสน เพราะว่าถ้าเขาทำเรื่องการสละนี้ไปเพื่อการสะสม หรือคาดหวังว่าจะได้รับสิ่งตอบแทน หรือทำไปเพื่อแลกเปลี่ยนกับบางสิ่งบางอย่าง เช่น ทำเพื่อที่จะได้บุญได้กุศล หรือเพื่อจะได้รับการยอมรับจากสังคม แทนที่จะเป็นการทำเพื่อให้ มันจะกลายเป็นการทำเพื่อเอาแทน ซึ่งจะเกิดกระบวนการย้อนกลับไปสู่ความสุขแบบรูปธรรม แต่มาในคราบของนามธรรม ระดับที่ห้า คือความสุขที่เกิดจากความสงบ หรือเรียกว่าสงบสุข เธออาจจะรู้สึกว่า ความสงบสุขกับความสันติสุขน่าจะไม่ต่างกัน แต่แท้ที่จริงแล้ว มันมีความต่าง เพราะสันติสุข เกิดจากการเลิกราไม่เอาชนะคะคาน ต่อผู้คน ต่อสังคม ลดละเลิกสิ่งไม่จำเป็น ซึ่งยังเป็นเรื่องของโลกภายนอกที่เกี่ยวข้องกับคนอื่น หรือสิ่งอื่น แต่ความสงบสุขที่ฉันกำลังพูดถึงนี้ มันเป็นความสุขที่เกิดจากโลกภายใน ความสงบสุขนี้สามารถทำให้เกิดขึ้นได้ทุกขณะ เกิดขึ้นได้แม้กำลังเผชิญหน้ากับความไม่สงบ ซึ่งความสงบสุขนี้ไม่จำเป็นต้องอาศัยสิ่งแวดล้อม หรือปัจจัยใดๆ ความสุขระดับนี้ถือว่าเป็นความสุขที่เกิดจากภายใน หรือความสุขแบบนามธรรมอย่างแท้จริง ผู้ที่ได้ชื่อว่าออกแสวงหาสัจธรรม แสวงหาหนทางแห่งการหลุดพ้น เช่นนักพรต นักบวช ฤาษีชีไพร ชฎิล ดาบส อย่างพวกเธอ รวมถึงตัวฉัน ส่วนใหญ่จะสามารถเข้าถึงความสุขที่เกิดจากการสละได้ จนทำให้พวกเธอละทิ้งทุกอย่าง ออกเดินทาง เพื่อเสาะแสวงหาความสงบสุข หรือความสุขลำดับที่ห้ากันทั้งสิ้น แต่ก็ยังไม่เคยมีใครค้นพบความสุขที่เหนือกว่านี้ หรือความสุขแบบสูงสุดกันได้เลย พระพุทธเจ้าพูดก่อนจะหยุด เพื่อให้ทุกคนได้มีเวลาทบทวน ขอพระองค์โปรดไขข้อข้องใจโดยเร็วเถิดว่า ความสุขลำดับสุดท้ายนั้นเป็นเช่นใด อชิตะพูด ความสุขลำดับที่หก ซึ่งเป็นลำดับสุดท้ายนี้ ฉันจะเรียกความสุขนี้ว่าสว่าง หรือบรมสุข มันเป็นความสุขที่เกิดจากการประจักษ์แจ้ง หรือเกิดจากการเข้าใจความจริงสูงสุด ที่มาจากการรู้ว่าตนเองคือใคร มาจากไหน มาทำไม มาทำอะไร จะไปที่ไหน และอย่างไร ความสุขลำดับนี้ เธออาจจะมองว่าไม่ได้เป็นความสุข หากเธอเอาผลลัพธ์ของมัน ไปเปรียบเทียบกับความสุขทางกายภาพ ที่รับรู้จากสัมผัสทั้งห้า ซึ่งมีผลต่ออารมณ์และความรู้สึกที่ชัดเจนกว่า ความสุขในแบบที่ฉันกำลังบอกเธออยู่นี้ มันไม่ใช่การเติมเข้าไป แต่เป็นการตระหนักรู้ในสิ่งที่มีอยู่แล้ว โดยเฉพาะสิ่งที่มีอยู่นั้น คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือสิ่งที่มีค่าสูงสุด หากจะเปรียบเทียบว่า ที่ผ่านมาในชีวิตของเธอเป็นยาจก แต่อยู่มาวันหนึ่ง มีคนมาบอกกับเธอว่า เธอคือทายาทของมหาเศรษฐี ซึ่งมหาเศรษฐีคนนั้นได้ทิ้งมรดกไว้ให้เธอมากมายมหาศาล เมื่อรู้ดังนั้น มันจึงเปี่ยมไปด้วยความสมบูรณ์ อิสรภาพ ความเบิกบาน โดยไม่จำเป็นต้องไขว่คว้าหาสิ่งอื่นใดมาเติมเข้าไปอีก มันเป็นความไว้วางใจ มันคือการสิ้นสุดของการเดินทาง มันคืออริยทรัพย์ที่ทุกคนมีอยู่แล้ว เพียงแต่เธอไม่รู้ว่ามี และไม่รู้ว่าจะเอามาใช้อย่างไร พระพุทธเจ้าพยายามอธิบาย ขอพระองค์โปรดอธิบายกลไกการรู้ทั้งหมด ให้ชัดเจนกว่านี้ได้ไหมขอรับ อชิตะพูด